สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสร Manchester City ยอดทีมแห่ง premierleague อังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก เควินเดอบรอยยิง 2 จ่าย 1 แมนซิตี้สุดโหดยำอาร์เซนอลกลุ่มชะตาคว้าแชมป์ premierleague ศึกฟุตบอล premierleague อังกฤษคู่ระหว่างแมนซิตี้พบอาร์เซนอลสำหรับเจ้าถิ่นเรือใบสีฟ้าโชว์ฟอร์มสุดโหดหลังเปิดรังเอติฮัดสเตเดียมถล่มคู่แข่งปืนใหญ่อาร์เซนอลยับเยิน 4-1 ทำให้สถานการณ์ตอนนี้แมนซิตี้ตามหลังทีมปืนใหญ่เหลือ 2 คะแนนแถมลงสนามน้อยกว่าคู่แข่ง 2 นัด ถึงแม้ว่าแมนซิตี้ยังคงอยู่ที่อันดับ 2 แต่โอกาสคว้าแชมป์ premierleague ตอนนี้ถือว่าอยู่ในมือเต็มๆแล้วสำหรับทีมเรือใบสีฟ้า ซึ่งในเกมนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ลูกทีมของเป๊ปกัวดิโอลาแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพการเล่นอันสูงส่งทำเอาคู่แข่งแทบหมดทางสู้ และนี่คือผลสอบของนักเตะแมนซิตี้แต่ละคนในแมตช์นี้ที่เอติฮัดสเตเดียมเริ่มต้นกันที่ผู้รักษาประตูอาร์เดซอนรับไป 6 คะแนน อาร์เดซอนไม่ได้โดนทดสอบอะไรมากมาย แต่เสีย 1 ประตู ซึ่งก็สุดปัญญาที่จะป้องกัน ผู้เล่นคนต่อมาคลายวอลเกอร์รับไป 7 คะแนน คลายวอลเกอร์มีความเร็วในการรับมือเกมรุกอาร์เซนอลโดยเฉพาะช่วงครึ่งแรกทำได้ดีมาก ผู้เล่นคนต่อมาจอห์นสโตนรับไป 8 คะแนนสำหรับจอห์นสโตนผลงานยังคงยอดเยี่ยม นอกจากไม่มีข้อผิดพลาดในเกมรับแล้ว ยังเป็นคนวางบอลยาวขึ้นหน้าจังหวะที่ทีมได้ประตู 1-0 ก่อนโขกทำประตูช่วยทีมขึ้นนำ 2-0 อย่างสุดสวย ผู้เล่นคนต่อมารูเบน ดิอาสรับไป 7 คะแนน รูเบน ดิอาสจังหวะเสียประตูน่าจะทำได้ดีกว่านี้ แต่ภาพรวมถือว่าคุมแนวรับได้แข็งแกร่ง ผู้เล่นคนต่อมามานูเอล อาคันจีรับไป 7 คะแนน อาคันจีรับบทแบ็กซ้ายจำเป็นและไม่ทำให้ผิดหวังโดยเฉพาะการดวลกับบูคาโยซาก้าปีกตัวเก่งทีมคู่แข่งที่นัดนี้แทบจะหายตัวออกจากเกมไปเลย ผู้เล่นคนต่อมาโรดี้รับไป 7 คะแนน โรดี้จัดการเกมแดนกลางได้ยอดเยี่ยมเรียกได้ว่าฟอร์มคมทั้งโทมัสปาเต้และกรานิตชาก้าผู้เล่นคนต่อมาเควินเดอบรอยรับไป 9 คะแนน ยังคงเป็นนักเตะที่หวังพึ่งได้เสมอในเกมใหญ่ๆ โดยกดประตู 1-0 ได้เฉียบคมสุดๆ แถมเปิดลูกฟรีคิกสุดแม่นให้สโตนโขก 2-0 เท่านั้นยังไม่พอ ช่วงต้นครึ่งหลังหลุดเข้าไปจบสกอร์ 3-0 ได้ด้วย ผลงาน 2 ประตูกับ 1 แอสซิสต์ถือเป็นอีกเกมหนึ่งที่สุดยอดมากๆสำหรับจอมทัพชาวเบลเยียม ผู้เล่นคนต่อมาอิลคายกุโดกันกัปตันทีมในเกมนี้รับไป 7 คะแนนกุนโดกันอาจไม่ถึงกับโดดเด่นแต่ช่วยขับเคลื่อนเกมได้ดีผ่านบอลเข้าเป้าระดับ 96% ผู้เล่นคนต่อมาแบร์นาโดซิลวารับไป 7 คะแนนแบร์นาโดซิลวาทำงานหนักในการช่วยทีมแย่งบอลกลับมาครอง ประสานงานกับวอลเกอร์ทางฝั่งขวาได้เข้าขา ผู้เล่นคนต่อมาแจ็คกิลิตรับไป 7.5 คะแนน แจ็คกิลิตยังคงอยู่ในฟอร์มที่ดีโจมตีฝั่งซ้ายได้น่ากลัวผ่านบอลยอดเยี่ยมแถมขยันช่วยเกมรับซะด้วย ผู้เล่นคนต่อมาเออร์ลิง เบลาฮาแลนด์รับไป 8.5 คะแนน เออร์ลิง ฮาแลนด์จัดไป 2 แอสซิสต์งามๆให้กับเควิน เดอบรอยน์ทำประตู 1-0 และ 3-0 และถึงแม้ตอนแรกมีปัญหาในการจบสกอร์เรียกได้ว่ายิงยังไงก็ไม่เข้า แต่สุดท้ายก็มีประตูจนได้เมื่อเป็นคนสังหารลูก 4-1 กลายเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าประทับใจสำหรับเจ้าตัว มากันต่อที่ผู้เล่นสำรองที่ได้ลงเล่น ริยาส มาเลส จูเลียน อัลวาเรส และฟิลโฟเดนไม่สามารถให้คะแนนได้ แต่ทว่าในเกมนี้ฟิลโฟเดนเป็นคนแอสซิสต์ให้กับฮาแลนด์กดประตู 4-1 และนี่ก็คือการตัดเกรดแข้งแมนซิตี้เกมขยี้ถล่มอาร์เซนอล 4-1 มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา เควิน เดอบรอยน์ เพลย์เมเกอร์แมนซิตี้เผยนี่คือชัยชนะที่สำคัญที่สุดหลังทัพเรือใบสีฟ้าไล่ต้อนอาร์เซนอล 4-1 ที่สนามเอติฮัดสเตเดียมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันพุธที่ 26 เมษายนที่ผ่านมาโดยจอมทัพทีมชาติเบลเยียมเปิดใจว่าผมคิดว่านี่คือเกมใหญ่มันสำคัญเสมอที่เราสามารถเก็บชัยชนะในเกมแบบนี้ได้มีหลายคนพูดเกี่ยวกับเรื่องการคว้าแชมป์แต่ในใจของเราคิดว่าเราต้องโชว์ฟอร์มให้ดีที่สุดและเราก็ทำมันได้เรายังคงเหลืออีก 7 เกมที่ต้องลงเล่นดังนั้นยังมีอะไรต้องทำอีกเยอะเราเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของซีซั่นฉะนั้นเรารู้ว่าทุกๆเกมเราต้องคว้าชัยชนะให้ได้ถ้าเราแพ้ในวันนี้มันคงเป็นงานที่ยากมากๆแน่นอนว่าพวกเราเล่นได้ดีจริงๆช่วงหลายปีที่ผ่านมามีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากบรรยากาศมันน่าเหลือเชื่อสุดๆผู้คนพูดเกี่ยวกับแฟนบอลของพวกเราพวกเขาช่วยเรากระตุ้นให้เราเดินหน้าเปิดเกมบุกถ้าคุณเห็นแฟนบอล 50,000 คนกระโดดหันหลังให้กับสนามมันคงทำให้คู่แข่งรู้สึกอะไรบางอย่างมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะรู้ว่ามีอะไรจะเกิดขึ้นในอีก 2 สัปดาห์มันยากลำบากที่จะเล่นได้เต็ม 100% ทุกๆเกมเราผ่านการไปเยือนบาเยิร์นมิวนิกจากนั้นไปลอนดอนเพื่อสู้กับเชฟฟิลด์ช่วง 5 หรือ 6 สัปดาห์ที่ผ่านมาเราลงเล่นทุกๆ 3 วันมันคงเป็นอะไรที่ง่ายกว่าถ้าคุณลงเล่น 1 เกมต่อสัปดาห์ในเกมนี้เรามีโอกาสยิงประตูเยอะมากครึ่งหลังมีความสูสีแบบ 50-50 แต่เราไม่ปล่อยให้พวกเขามีโอกาสมากนักพวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งและต่อกรได้ยากมากเราต้องงัดฟอร์มที่ดีที่สุดของเราออกมาในวันนี้และพวกเราก็ทำมันได้หนทางยังอีกยาวไกลเรารู้ถึงสิ่งที่ผู้คนจะพูดมันเป็นเรื่องยากมีหลายอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ยังเหลืออีก 7 เกมที่เราต้องลงเล่นและเรายังตามหลังพวกเขาในตารางคะแนนเควิน เดอบรอยน์กล่าวมากันที่ประเด็นข่าวต่อมาจอห์น สโตนกองหลังแมนซิตี้ยอมรับว่าประสบการณ์ลุ้นแชมป์ที่มีมากกว่าของทีมทำให้สามารถเอาชนะอาร์เซนอลในนัดล่าสุดได้ตามต้องการโดยจอห์น สโตนได้ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมเอาไว้ว่าผมจะไม่พูดว่าเป็นเกมที่อยู่ในการควบคุมทั้งหมดพวกเราต้องให้ความเคารพและความดีความชอบแก่พวกเขาด้วยพวกเราไม่ได้เล่นฟุตบอลในแบบที่เล่นกันตามปกติพวกเราเล่นแบบตัวต่อตัวและมันเป็นเรื่องยากมากๆในการผ่านบอลตามแบบปกติที่พวกเราเคยทำความปรารถนาและความเฉียบขาดที่เรามีพวกเราน่าจะทำประตูได้มากกว่านี้อีกสักหน่อยผมมีความสุขกับ3คะแนนพวกเราผ่านช่วงเวลาและสถานการณ์ที่ยากลำบากมาแล้วพวกเรารับมือกับมันได้ดีมากพวกเรารู้วิธีในการรับมือสถานการณ์ที่สำคัญเช่นนี้ทุกๆคนอยู่ตรงนั้นและกระหายมากกว่าเดิมวันอย่างวันนี้ที่มาพร้อมกับแรงกดดันจากภายนอกมากมายพวกเรารู้หน้าที่ของตนเองและมันเกี่ยวกับการลงสนามและทำหน้าที่สถานการณ์เหล่านั้นคอยช่วยเหลือพวกเราในช่วงเวลากดดันเช่นนี้จอห์น สโตนกล่าวมากันที่ประเด็นข่าวต่อมา ลิเวอร์พูลตั้งเป้าเจรจาดึงตัวคาลวิน ฟิลลิปมิดฟิลด์ทีมแมนซิตี้มาเสริมแกร่งเพื่อสู้ศึกในซีซั่นหน้า หลังล้มแผนทุ่มเงินคว้าจูดเบลลิงแฮมสตาร์ดังทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ลิเวอร์พูลตัดสินใจถอนตัวจากการล่าลายเซ็นขุนพลทีมเสือเหลืองแล้ว โดยรายงานข่าวเผยว่าเจอร์เกนคล็อปไม่ต้องการเสียเงินก้อนโตกับนักเตะรายเดียว หลังจากหงแดงจำเป็นต้องมีแผงกลางหน้าใหม่แบบยกชุดเพื่อพาทีมกลับไปไล่ล่าความสำเร็จ กระทั่งล่าสุดเดลี่สตาร์เผยเมื่อวันที่ 25 เมษายนว่าลิเวอร์พูลเล็งคว้าคาวินฟิลลิปเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งแทนเบลลิงแฮม โดยหวังควักเงิน 35 ล้านปอนด์ดึงเข้ามาจากแมนซิตี้ หลังอดีตขุนพลทีมลีดยูไนเต็ดย้ายไปหากินกับทีมเรือใบสีฟ้าในราคา 50 ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ แต่ล้มเหลวโดยสิ้นเชิงถึงขนาดไม่มีตำแหน่งตัวจริงในสังเวียนแข้งเอติฮัดสเตเดียม นอกจากจะบาดเจ็บจนดาวเตะวัย 27 ปีต้องผ่าตัดไหล่เมื่อเดือนพฤศจิกายน ก่อนเรียกความฟิตทันเวลาจนมีชื่อติดทีมชาติอังกฤษชุดทำศึกฟุตบอลโลก 2022 สื่อเจ้าดังกล่าวเผยได้ว่าเป๊ป กัวเดียโอล่าไม่พอใจคาวินฟิลลิปที่บินไปนิวยอร์กกับเพื่อนนานถึง 9 วันหลังรับใช้ทีมชาติเสร็จสิ้น และกลับมารายงานตัวในสภาพน้ำหนักเกิน จนโดนสั่งห้ามซ้อมกับทีม และนับจากนั้นเขาได้ลงเล่นในทุกรายการให้กับซิตี้แค่ 2 เกมเท่านั้น สื่อเดลี่สตาร์ระบุเพิ่มอีกว่านอกจากหงแดงแล้วยังมีเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่สนใจเซ็นสัญญากับฟิลิปเช่นกัน แต่ทว่าตัวนักเตะหวังย้ายไปค้าแข้งที่เมอร์ซี่ไซด์มากกว่า เพื่อเพิ่มโอกาสติดธงชุดทำศึกยูโร 2024 กับทีมสิงโตคำราม มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา โทมัสแฟรงค์เฮดโค้ชเบรนท์ฟอร์ดปฏิเสธข่าวลือเรื่องเตรียมขายฟูลแบ็กดาวรุ่งอารอนฮิกสกี้ให้แมนซิตี้ในตลาดซัมเมอร์ 2023 โดยต้นเรื่องมาจากสื่อซันสปอร์ตอ้างว่าผู้เล่นวัย 20 ปีที่เล่นได้ทั้งสองฟากสนามตกเป็นที่หมายตาของแมนซิตี้และผู้จัดการทีมเป๊ปกัวดิโอล่าก็อยากดึงตัวผู้เล่นรายนี้มาร่วมทีมเพื่อจะเป็นสายเลือดใหม่ของแมนซิตี้ในอนาคต แต่ล่าสุดโทมัสแฟรงค์ยืนยันเสียงแข็งว่าอารอนฮิกสกี้เพิ่งมาเล่นให้กับเบรนท์ฟอร์ดปีเดียวนับจากซื้อมาจากโบโลญญาด้วยค่าตัว 18 ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ ดังนั้นจึงไม่รีบปล่อยตัวผู้เล่นไปไหนโดยโทมัสแฟรงค์ได้กล่าวเอาไว้ว่าด้วยความเคารพต่อทุกฝ่ายผมคิดว่าเขาเป็นเด็กหนุ่มที่ดีมากๆมีอนาคตที่น่าทึ่งรอเด็กมันอยู่ทั้งนี้เขาจำเป็นต้องเสริมคุณภาพหลายด้านหากต้องเข้าร่วมกับแมนซิตี้ซึ่งผลงานทีมพวกเขากำลังเข้าฝักอยู่ในปัจจุบันผมคิดว่าเด็กมันทำได้ดีในระดับหนึ่งและผมชอบเขามากส่วนตัวก็มองว่าศักยภาพผู้เล่นอาจจะไปถึงจุดนั้นได้อย่างไรก็ตามผลงาน 20 เกมที่แข้งทีมชาติสกอตแลนด์เล่นให้พญาผึ้งยังไม่มีประตูหรือแอสซิสต์นี่นับเป็นจุดอ่อนที่ต้องเสริมสร้างหากหวังร่วมงานกับทีมแมนซิตี้มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสารและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ